สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสรุปปิดท้าย ของ การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับ ก่อนอื่นโปรดฟังคำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยไม่มีจุดประสงค์เพื่อการพนันที่ผิดกฎหมาย ข้อมูลการนำเสนอมาจากการวิเคราะห์คำนวณตามสถิติการออกรางวัลที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะมีทั้งถูกและผิด จึงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจมาณที่นี้ อันดับแรกผมก็จะมาสรุปปิดท้าย 2 ตัวล่างนะครับ จากคลิปที่นำเสนอไปก่อนหน้านะครับ ก็จะมีสูตรอยู่แค่ 3 สูตรนะครับ ซึ่งผมจะไม่ใช้สูตรจำนวนมากนะครับในการคิดคำนวณ เพราะว่า มันจะเกิดการไขว้เขวนะครับ ก็ใช้สูตรหลักๆที่มีสถิติการ เข้าต่อเนื่องนะครับ โอกาสผิดมีน้อยนะครับ ก็ยังจะเห็นว่ามีใน 3 สูตรนี้ โดยสูตรหลักคือสูตรนี้นะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็เดินดีนะครับ สูตรที่ผมนำมาใช้ ถ้าผิดซ้อน 2 งวดผมก็จะเอาออกไปนะครับ ถ้าหากกลับมาเดินดีผมก็กลับมาเดินใช้มาใช้ต่อนะครับ สูตรนี้คือสูตรหลักนะครับ คิดว่าใน 2 ตัวล่างงวดนี้จะต้องอยู่ใน สูตรนี้นะครับ โดยเน้นที่ 0 กับ 8 นะครับ ในเมื่อนำ3สูตรนี้มาชนกันนะครับจะมี2สูตรนี้นะครับ ชนกันอยู่ที่เลข 3 เลข 4 เลข 5 นะครับ เมื่อนำ3เลขนี้มาเทียบกับสูตรดับ 3 สูตรนี้นะครับ ซึ่งสูตรนี้ตั้งแต่มกรามายังไม่มีผิดนะครับ สูตรนี้ เคยมีผิดแต่กลับมาเดินดีต่อนะครับ สูตรนี้นะครับก็เดินดีต่อเนื่องมานะครับ ตั้งแต่ มกรามานะครับก็เดินดีอยู่นะครับ ดังนั้นใน3สูตรนี้ที่ผมนำมาใช้ผมก็เชื่อมั่นว่า มันจะ ไม่ผิดพลาดนะครับ เมื่อนำ3สูตรนี้มาตัดออกนะครับ ในสูตรหลักนี้นะครับ ตัดเลข9ออกนะครับ สำหรับตัวเด่น จาก2สูตรนี้ตัดเลข4เลข5ออกนะครับ <coughs> มันก็จะเป็นเลขที่มายากก็คือ459นะครับ สำหรับเลข7นี้มาจาก2สูตรนี้นะครับ เลขมายากหรือเลขดับหลัก10หลักหน่วยนะครับ ซึ่งทั้งสอง ใน4สูตรนี้นะครับตั้งแต่มกรามานะครับทั้งสูตรดับหลัก10และดับหลักหน่วยนะครับ ยังไม่มีผิดนะครับ ดังนั้น งวดนี้ผมก็ยังมั่นใจว่า ในสูตรดับ2หลักนี้ จะยังคงเดินต่อเนื่องนะครับ แต่อะไรก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า สูตรทุกสูตร ที่นำมาใช้มันมีโอกาสผิดนะครับ สูตรไหนที่เดินยาวต่อเนื่องมานะครับ มันก็รอจังหวะที่จะผิดนะครับ อย่าง2สูตรนี้ตั้งแต่มกรามายังไม่มีผิดนะครับ2หลักนี้นะครับใน4สูตร ดังนั้นมันก็รอจังหวะที่จะผิด มันกำลังจะสิ้นปีนะครับก็อาจเป็นไปได้ว่างวดนี้อาจจะมีผิด แต่ว่า ผมก็มั่นใจว่ามันยังจะเดินต่ออยู่นะครับถึงนำมาใช้นะครับ จะเห็นว่าดับหลัก10และดับหลักหน่วย เลขที่ชนกันก็คือเลข7ก็แสดงว่าหากสูตรนี้ ไม่ผิดพลาดนะครับเลข7จะไม่มีนะครับใน2ตัวล่างนะครับ รวมแล้วก็ยังมี4 5 9 7นะครับ ดังนั้นเลขที่จะมาครบล่างนะครับก็จะมีแค่6ตัวนะครับ คือ0 1 2 3 6 8นะครับ ถ้าหากสูตรไม่มีผิดเลยนะครับ ทั้งหมดนะครับในสูตรดับมายากนะครับคือ10ตัวนี้2ตัวล่างจะอยู่ในนี้นะครับ โดยจะเด่นอยู่ที่0กับ8นะครับเป็นดับแรกนะครับนี่คือสูตรหลัก สำหรับ2สูตรนี้ก็จะมีแค่เลข3นะครับ ดังนั้นการจะจับคู่นะครับ ก็ให้ยึดตัวเด่นได้ก่อนนะครับ คือ0คือ3คือ8นะครับ แต่สำหรับเลข8นะครับ เลข8นี้เมื่อเทียบกับเลข0แล้วเลข8มีตำหนินะครับ คือสูตรเลขมายากอีกสูตรหนึ่งแต่ผมไม่ได้มานำเสนอนะครับ คือใช้ผลรางวัล2ตัวล่างย้อนหลังไป3งวด หมายถึงว่างวดที่เพิ่งออกนี้นะครับนี่คือ14ย้อนไปคือ63อีกงวดหนึ่งคือออก44นะครับงวดที่ออก44นำมาบวกกันนะครับ4บวก4ได้8นะครับ ดังนั้นเลข8จะมีโอกาสมายากหน่อยนะครับ ตั้งแต่มกรามาก็ยังไม่มีผิดนะครับ ดังนั้นผมจะให้ เป็นตัวรองนะครับกันไว้เผื่องวดนี้มันจะมา เพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มเด่นนี้นะครับ สรุปแล้วก็คือ ในสูตรนี้จะใช้แค่2ตัวคือ0กับ8นะครับโดยไม่มี7กับ9นะครับ โดยจะให้0เป็นอันดับ1นะครับ ดังนั้นในงวดนี้นะครับผมจะเน้นอยู่ที่เลข3กับเลข0นะครับ8นี่เป็นแค่ตัวกันนะครับ เมื่อจับเอาชุดมาผมจะจับมี 3 0 0 3 1 3 2 3 3 2นะครับ เลข1จะมาได้แค่หลัก10เพราะดับที่หลักหน่วยนะครับ เลข2มาได้ทั้ง10หน่วยนะครับ เลข3 3 6 6 3เลข6ก็ยังมีโอกาสที่จะมาได้นะครับ ถึงแม้จะมาถี่ห่างติดติดกันนะครับ สำหรับเลข8นะครับ ผมก็ให้เป็น เลขรองนะครับเพราะมันมีตำหนิอยู่นะครับ แต่โอกาสมันก็มาได้นะครับเหมือนงวดที่แล้วที่ออก14นะครับ ก็อยู่ในชุดรองที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ ดังนั้น งวดนี้ถ้าจะเล่นนะครับ ผมก็เน้นอยู่3กับ0หาตัวมาประกบนะครับ หาตัวมาประกบกับเลข3นะครับเลข3มาได้ทั้ง10หน่วยนะครับ เลข0ก็มาได้ทั้ง10หน่วยนะครับ แต่ใน ความมั่นใจของผมมันน่าจะเป็นชุดเด่นเลยนะครับ3กับ0นะครับในเมื่อสูตรนี้ นะครับ8มีตำหนิ7กับ9เป็นเลขมายากนะครับ ดังนั้นเลข0งวดนี้ น่าจะมีมานะครับถึงแม้มันจะไปเข้าอยู่ในสูตรดับของใครนะครับก็อย่าตัดทิ้งนะครับ เหมือนงวดที่แล้วที่เลข4นะครับ เลข4กับเลข1เป็นเลขดับของหลายท่านนะครับแต่มันก็มานะครับ ดังนั้นชุดเด่นของผมก็จะเป็น3003นะครับ แต่ผมจะมาเน้นให้ว่า30จะเด่นกว่า03นะครับ แต่หากจะเล่นต้องเล่นทั้ง2ตัวนะครับแต่ให้น้ำหนักตัวนี้มากหน่อยนะครับ รองมาจะมี13 23 32นะครับ ตัวกันก็มี3663 3883นะครับ แต่ให้ระวังที่7นะครับ สำหรับ7ถ้าว่ามันเดินยาวต่อเนื่องมาทั้ง2สูตรนี้นะครับ หากงวดนี้มันอาจจะมีโอกาสผิด หากมีกำลังพอก็ลอง จับ7ไว้นะครับ ถ้าจะเล่นเลข7ก็มาจับกับ3นะครับ จับกับ3จับกับ0นะครับ มาจับกับตัว2ตัวนี้นะครับ สำหรับเลข4สูตรนี้เป็นสูตรเดินยาวมาเหมือนกันนะครับ มันก็รอโอกาสที่จะผิดนะครับ และเลข4มันเป็นเลขเจ้าของพื้นที่เดิมนะครับ ซึ่งมันอาจจะมาซ้ำอีกนะครับ ดังนั้นใน3 4 5เด่นสุดคือ3กัน4นะครับ5นะครับ แต่ถ้าหากมั่นใจตรงกับผมนะครับ ได้เลข3ตัวเดียวนะครับ 2ตัวล่างนะครับมัน เป็นสูตรที่ เดินต่อเนื่องมานะครับสำหรับสูตรดับนะครับ มันจะมีโอกาสที่จะผิดได้นะครับเพราะมันเหลืออีกแค่3งวดมันก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ ดังนั้น ก็ให้ระวังเลข7ไว้แค่นั้นเองนะครับ แต่ผมย้ำว่า หาตัวมาประกบระหว่าง3กับ0นะครับ ตัวใดตัวหนึ่ง นะครับ หรือคิดว่า จะมาด้วยกันตามที่ผมมั่นใจนะครับก็เล่น2ชุดนี้ไว้เลยนะครับซึ่งผมวงไว้ให้ได้ดูนะครับ ดังนั้นในครบล่างงวดนี้นะครับ มันไม่น่าจะหนีจาก6ตัวนี้ไปไหนนะครับ ท่านก็ลองมาจับนะครับ ถ้าคิดว่า เลข1จะมาก็ลองมาจับในกลุ่มนี้นะครับ แต่หากคิดว่า เลขดับงวดนี้เป็นเลขเด่นของท่านก็อย่าตัดทิ้งท่านก็นำ เลขที่ คิดว่าไม่ดับตามสูตรของผมมาประกบกับ6ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชุด2ตัวล่างในงวดนี้นะครับ ผมก็จะมาย้ำเพียงแค่นี้เองนะครับสำหรับ เลขเด่นล่างนะครับ แต่ก็มั่นใจว่าสูตรนี้จะต้องมีอย่างน้อย1ตัวนะครับ ใน2สูตรนี้ก็จะอยู่ใน3ตัวนี้ที่จะเป็นตัวเด่นนะครับ แต่มั่นใจสุดๆว่าเลข3งวดนี้จะมีโอกาสมามากสุดนะครับ ประกบกับเลข0นะครับเป็นชุดเด่นชุดนี้นะครับ สำหรับเด่นบนนะครับ เด่นบนก็จะมีอยู่6สูตรนะครับซึ่งผมได้นำเสนอในชุด3ตัวตรงโต๊ดไปแล้วนะครับ ผมก็จะมาเน้นย้ำอีกทีว่า ใน6สูตรนี้มี3สูตรนี้เป็นสูตรหลักนะครับ งวดที่แล้ว3สูตรนี้ไม่มีผิดนะครับงวดนี้ก็คิดว่า ชุด3ตัวท้ายวันที่1น่าจะมาครบอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ โดยเฉพาะ2สูตรนี้นะครับซึ่งก็เดินดีมาต่อเนื่องเพิ่งมาผิด ในงวดที่แล้วนะครับ ก็คิดว่าจะไม่ผิดซ้ำเป็นงวดที่2นะครับถ้าหากผิดซ้ำในงวดที่2ในงวดหน้าผมก็จะตัดคัดออกนะครับ แต่คิดว่าก็ยังจะคงอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่า ในภาพรวมทั้งหมดก็จะเห็นมีเลข8เลข9เลข0นะครับจะเป็นเลขเด่นนะครับ รองลงมาก็คือเลข3นะครับ เลข1นะครับ เมื่อนำมาวางเรียงรวมกันก็จะเห็น890นะครับ890นี่ผมจะให้อยู่ที่10หน่วยนะครับจะเด่นอยู่ที่10หน่วยนะครับ1 2 3ก็น่าจะมีโอกาสมา1ตัวนะครับ สำหรับสูตรนี้4 5 6 7นะครับ4 5 6 7นี่ผมมั่นใจว่าในงวดนี้จะไม่หนีไปไหนนะครับ โดยเฉพาะ4 5 6นะครับ น่าจะมีมาอย่างน้อย1ตัวครับ 1 2 3 นี่ก็น่าจะมีมาอย่างน้อย1ตัว890น่าจะมีมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ สำหรับ4 5 6 7นี่เป็นเลขดับที่หลัก10ตามสูตรแล้วนะครับ ใน4สูตรนี้นะครับ ตั้งแต่มกรามานะครับ มีผิดอยู่สูตรเดียวนะครับ1ครั้งคือสูตรนี้นะครับ อีก3สูตรนี้ตั้งแต่มกรามายังไม่มีผิดนะครับ ดังนั้นก็ต้องระวังไว้นะครับ แต่ก็มั่นใจว่า งวดนี้จะเอาอยู่นะครับหลัก10จะไม่มี4 5 6 7นะครับ สำหรับหลักหน่วยสูตรนี้นะครับก็เดินดีมาตลอดนะครับแต่มกรานะครับ ซึ่งก็มาชนกับสูตรดับนะครับ สูตรดับหลักร้อย หลักหน่วยนะครับ ชนกับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วผิดนะครับหลักร้อย เข้าที่หลักร้อยแต่ดับอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ งวดนี้78จะดับอยู่ที่หลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ หลักร้อยจะไม่มี7ไม่มี8ครับแล้วก็ หลักหน่วยจะไม่มี7ไม่มี8นะครับ ก็คิดว่าสูตรนี้ยังจะเดินต่อนะครับไม่ผิดซ้ำ หลักร้อยงวดนี้จะเป็นเลขคี่นะครับซึ่งงวดแล้วก็เป็นเลขคี่นะครับ ในสูตรนี้ตั้งแต่มกรามาผิดอยู่4ครั้งครั้งล่าสุดก็คืองวดที่ออก951นะครับ951ซึ่งเป็นคู่ออก951นะครับ ถือว่าผิด พองวดต่อมาก็คือ990ก็เข้าเลขคี่หลักร้อย งวดนี้ก็ยังจะเป็นคิดว่าหลักร้อยก็ยังจะเป็นเลขคี่อยู่นะครับ สำหรับในชุด2ตัวตรงโต๊ะนะครับที่ผมวางไว้ให้แต่แรกนี้นะครับ สำหรับเลข8ในแถวนี้จะเป็นชุด2ตัวตรงเลยนะครับไม่ต้องกลับตัวนะครับ เพราะว่า8จะมาได้เฉพาะที่หลัก10นะครับเพราะมันดับที่หลักร้อยและหลักหน่วยนะครับ ดังนั้น8ถ้าจะมาจะอยู่แค่ที่หลัก10นะครับ ดังนั้นมันจะถ้า8มาจริงนะครับ ก็จะอยู่ในแถวนี้นะครับไม่คู่ใดก็คู่หนึ่งนะครับ ในแถวนี้อาจจะมาถึง2คู่นะครับ จะเป็นชุด3ตัวท้ายวันที่1นะครับใน3ตัวโต๊ะท้ายวันที่1แต่2ตัวตรงแล้วก็จะเป็นเลขที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ แต่ดูแล้วนะที่เด่นสุดตอนนี้ก็คือเลข8นะครับที่จะมีโอกาสมามากนะครับ แต่งวดนี้นะครับจะเด่นอยู่ที่8กับ9นะครับ ไม่ตัวใดตัวหนึ่งน่าจะต้องมานะครับ ตัวรองมาคือ9ครับมีโอกาสที่จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นงวดที่3 ถึงแม้จะติดดับอยู่ ตามกระแสนะครับเลข9เป็นเลขที่ให้ดับกันมากที่สุด แต่ผมคิดว่า มันก็มีโอกาสมามากที่สุดเหมือนกันนะครับ เลข9จะมาได้ทุกหลักนะครับใน110หน่วยนะครับไม่มีติดดับที่ หลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยนะครับ ตามสูตรของผมนะครับ ดังนั้นในชุดแถว9นี้นะครับถ้าหากจะเล่นนะครับ ชุดที่ควรกลับตัวด้วยนะครับ ก็จะมี นะครับ สำหรับ3เลขนี้4 5 6มันมาหลัก10ไม่ได้อยู่แล้วนะครับตามสูตรมันดับนะครับ ดังนั้น หากจะเล่น เลข9นะครับก็ควรกลับตัวด้วยนะครับ ใน3จุดนี้นะครับ สำหรับเลข0ก็มาได้ทั้ง10หน่วยนะครับ ตัวที่ จะต้องกลับตัวกันไว้ก็จะมี10นะครับ30นะครับ สำหรับเลข2นะครับ เลข2มีโอกาสมายากนะครับในงวดนี้นะครับ แต่ผมก็ลงกันไว้ให้ตรงนี้นะครับที่หลัก10นะครับ ดังนั้นในชุด2ตัวตรงนะครับสำหรับที่ผมวงกลมไว้ให้นี้ก็คือให้ถ้าจะเล่นให้ กลับตัวกันไว้ด้วยนะครับเป็น9009 9119 9339 0110 0330นะครับ แต่งวดนี้หาซื้อสลาก3003ไว้มีโอกาสที่จะมีลุ้นในชุด2ตัวบน และ2ตัวล่างนะครับ เพราะเลข3นะครับชนกัน2สูตรนี้นะครับ ก็มีโอกาสมีความเป็นไปได้นะครับ สำหรับเลข8นะครับมีโอกาส เด่นเท่ากันหมดนะครับผม จะไม่ เน้นวงกลมให้นะครับ เพราะว่ามัน ต้อง วางไว้เป็นเลข2ตัวตรงสถานเดียวนะครับ สำหรับเลข2มีโอกาสมาน้อยนะครับ แต่ทุกเลขนะครับเลขนี้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้89ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมานะครับ ดังนั้นแถวเลข8นะครับก็ให้ตัดสินใจพิจารณา นะครับ เป็นชุด2ตัวตรงนะครับ สำหรับ9นะครับก็3ชุดนี้ กลับตัวกันมาด้วย0ก็2ชุดนี้ กลับตัวกันได้ด้วยนะครับสำหรับ ชุด2ตัวบนนะครับ หลักร้อยก็ตามสูตรนะครับก็เป็นเลขคี่นะครับ13579นะครับ จะเห็นว่าเลข7นะครับดับตามสูตรดับไปแล้วก็เหลือ1 3 5 9นะครับ ใน4ตัวนี้ผมจะเน้นที่1กับ5นะครับ แต่จะให้1มีน้ำหนักมากกว่า5นะครับ ถ้าหากสูตรดับคู่ขี้สูตรหลักร้อยคู่คี่งวดนี้ผิดนะครับ ถ้าหากมันจะมาเลขคู่นะครับ ความเป็นไปได้มันจะมีอยู่แค่2เลขนี้นะครับ ที่หลักร้อย โดย8แม้ว่าจะติดดับ ที่หลักร้อยสูตรหลักร้อยนะครับแต่ถ้าหากมาเลขคู่แล้วนะครับ โอกาสเลข8จะมีโอกาสมานะครับ แต่สูตรคู่คี่ของผมนี่ก็ผิดทั้ง2สูตรนะครับ สำหรับหลัก10นะครับก็จะเป็น8 9 0 1 2 3นะครับ โดยผมจะเน้นที่890นะครับ ก็มีโอกาสมามากนะครับ ถ้าหากสูตรดับที่ตามกระแสแล้วดับ8ดับ9ดับ0ดับอยู่นะครับ หลัก10งวดนี้จะเป็น1 2 3จะเน้นอยู่ที่1กับ3นะครับ ก็ลองไปจับพิจารณาดูนะครับหากตรงของท่านนะครับก็ยึดถือไว้นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับก็จะมี3 4 5 6 0 1นะครับไม่มี7นะครับ แต่จะเพิ่มกันมาอีกตัวคือ9นะครับ เพราะ9มันมาได้ทุกหลักนะครับ ซึ่งผมตกหล่นไปนะครับ แต่ก็มั่นใจว่า9จะอยู่ที่หลัก10นะครับ ผมจึงวางไว้ที่หลัก10นะครับเป็นหลัก แต่หากจะเล่นชุดไหนก็กลับตัวกลับมาด้วยนะครับ ใน3 3 4 5 6 0 1นะครับ จะเด่นอยู่ที่3นะครับ ในหลักหน่วยนะครับ3กับ5อีกตัวหนึ่งคือ6นะครับ0กับ1นะครับ4ยังมีน้ำหนักน้อยนะครับในที่ หลักหน่วยนะครับ เพราะมีสูตรของผมบางสูตรนะครับติดดับ4อยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเราลองพิจารณาตามนี้นะครับ ลองจับชุดออกมานะครับ หากจะมาครบบนนะครับมันน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้แหละครับ8 9 0 1 2 2ไม่มี8 9 0 1 3 4 5 ไม่มี2กับ7นะครับ ท่านก็ลองจับดู หากท่านคิดว่า890งวดนี้ดับนะครับ ท่านก็มองแค่1 3 4 5 6จับชุด3ตัวเฉพาะในกลุ่มนี้นะครับ ถ้าหากท่านจับ3ตัวเฉพาะในกลุ่มนี้ตัวเด่นที่จะเป็นเลข3นะครับ เลข3จะต้องติดนะครับ แล้วก็เลข6นะครับ เลข6เพราะในกลุ่มสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักนะครับ หาก8ดับ7ดับมันก็จะเหลือ6นะครับ ถ้าหากคิดว่า8 9 0ดับท่านจะจับ3กับ6นะครับ หาตัวมาเสียบก็จะคือตัวที่เหลือในนี้นะครับ3 6 1นะครับ3 6 5ประมาณนี้นะครับในชุด3ตัวโต๊ดนะครับ ถ้า3ตัวตรงท่านก็ นำใน5ตัวนี้มาวาง มาดูจากหลักที่ผมวางมาให้นี้นะครับว่า ตัวไหนควรจะอยู่หลักไหนนะครับ ในชุด3ตัวตรงโต๊ะที่ผมคาดออกมาผมจะเน้นอยู่แค่เลข1นะครับ แต่ผมไม่ได้จับเลข5ให้นะครับ แต่เลข5ก็มีโอกาสที่จะมาถ้าท่าน ชอบเลข5อยู่ที่หลักร้อยท่านก็เปลี่ยนจากเลข1ที่ผมวางไว้ให้ณตรงนี้นะครับ เป็นเลข5ครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านคิดว่าหลักร้อย นะครับท่านคิดว่าจะเป็นเลขไหน ท่านมาเปลี่ยนจากเลข1เอามาเติมนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นเบิ้ลเป็นหาบ โอกาสที่เป็นชุด2ตัวตรงที่ผมดึงออกมาวางไว้ให้นี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ เลข9นะครับ สำหรับ194 195 196นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลับนะครับ ไม่ต้องโต๊ดนะครับ เพราะว่า4กับ5กับ6มันจะมาได้แค่ที่หลักหน่วยแค่นั้นเองนะครับ แต่หากมันจะมาเป็นชุด3ตัวตรงนะครับท่านก็เปลี่ยนแค่หลักร้อยนะครับ8ก็เหมือนกันนะครับที่ชุดที่ผมวางมา4 5 6ไม่สามารถที่ไปอยู่หลัก10ได้และ8ก็ไม่สามารถที่จะไปอยู่ ที่หลักหน่วยได้นะครับ เพราะว่าสูตรดับของผมถ้ามันเดิน ไม่ผิดนะครับ8จะอยู่แค่ที่หลัก10 4 5 6จะอยู่แค่ที่หลักหน่วยนะครับ ดังนั้นหากท่านจะเปลี่ยนแค่หลักร้อยอย่างเดียวนะครับ หลักร้อยก็มามองเอาในนี้นะครับ สำหรับ ในชุด เด่นบนนะครับผมก็จะมาย้ำเพียงแค่นี้เองนะครับ วันนี้ก็ต้องระวังเลข7นะครับ สำหรับ สูตรนี้ชนกันที่7เหมือนกันนะครับเหมือนล่าง ดับ10หน่วยก็คือ7นะครับ บนก็ดับ10หน่วยที่เลข7นะครับดังนั้นเลข7เป็นเลขที่น่ากลัวนะครับ เพราะตามสูตรดับผมมันดับหมดดับทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ แต่ถ้าหากงวดนี้ สูตรของผมมีผิดพลาดก็มีจะเป็นโอกาสที่จะมาได้นะครับ แต่หากท่านมีเลขเด่น7อยู่แล้วนะครับ ท่านก็ลองมาไล่มองนะครับ ในชุด เด่นนะครับ แต่ละสูตรที่ผมจับไว้ให้นี้นะครับท่านก็มาจับเป็นชุด3ตัวตรง นะครับ ถ้า7มามันน่าจะอยู่ที่หลักร้อยนะครับถ้าเมื่อสูตรของผมมันผิดอยู่แล้วนะครับ ถ้ามาได้มันจะมาที่หลักร้อย ก็คงยังมีเพียงแค่นี้นะครับในการสรุปปิดท้าย เลขเด่นล่างเด่นบนนะครับของงวดวันที่1 ธันวานะครับ2566นะครับ ก็ฝากเอาไปพิจารณานะครับทบทวนดูนะครับ สองตัวล่างก็คงจะไม่หนีจากชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ3003นะครับ จะดูเด่น มีโอกาสมากสุดในกลุ่มที่นี้ ที่วางไว้ให้นี้นะครับ แต่ก็ทั้งแถวนี้ก็มีโอกาสมาได้นะครับ หาก3ไม่มาเลข0ก็จะมานะครับ แต่โอกาสจะมาด้วยกันก็จะมีมากนะครับแต่หากคิดว่าเลข0จะมาก็เอานำมาจับกับ4 5นะครับ ซึ่งจะเป็นเด่นอยู่2สูตรนี้นะครับ หรือคิดว่าเลข7จะมานะครับ0จับกับ7นะครับ หรือเอามาจับกับนี่นะครับ เอา7มาจับในกลุ่มนี้นะครับถ้าหากคิดว่าเลข7คนนี้จะมา ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับบนและล่างนะครับซึ่งผมมานำเสนอให้ได้ชมนะครับ ก็ฝากเอาไปพิจารณาดูนะครับตัดสินใจนะครับก็เหลือเวลาอีก 3-4 วันนะครับ ก็ จะได้รู้ผลนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชม ใหม่นะครับ เพื่อผมจะได้มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มลงคลิปมาก็ได้เวลาครบ1 ปีพอดีนะครับมีผู้ติดตามอยู่500 คนนะครับ ผมก็อยากได้ผู้ติดตามให้เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้วและกดติดตามแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับให้ เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมใน ช่องของผมนะครับเพื่อจะได้นำไปใช้พิจารณาในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ เพื่อจะได้มีโอกาสมีโชคร่วมกันนะครับ ก็ขอไว้พรให้โชคดีนะครับ จะไว้พบกันใหม่ในงวดต่อไปนะครับ สวัสดีครับ